ท่านผู้ชมคะทุกร้อนของพี่น้องนะคะจากอำเภอจากตำบลชุมพลนะคะอำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายกวันนี้ส่งตัวแทนมาร้องเรียนในรายการสถานีประชาชน เกี่ยวกับเรื่องของความปลอดภัยนะคะบนถนนบริเวณสามแยกลำลูกกาทางหลวงหมายเลขสามพันสามสามหนึ่งสองนะคะระหว่างคลองสิบสี่และคลองสิบห้าทุกร้อนเรื่องนี้นะคะผู้สื่อข่าวของเราคุณปานิสาเขื่อนแก้วพากูลได้ติดตามไปทำรายงานนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันถึงวิธีการแก้ไขปัญหาค่ะ
ภาพเหตุการณ์อุบัติเหตุที่ถูกบันทึกโดยชาวบ้านในพื้นที่เป็นเหตุการณ์ระหว่างรถยนต์เก๋งโตโยต้าแคมรี่ที่เสียหลักหักหลบรถกระบะถลายพุ่งเข้าชนร้านขายต้นไม้ริมทางแต่โชคดีที่เหตุการณ์นี้ไม่มีผู้เสียชีวิต บริเวณจุดเกิดเหตุคือสามแยกถนนลำลูกกาทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสามสามหนึ่งสองช่วงระหว่างหลักกิโลเมตรที่สามสิบสี่ถึงสามสิบห้าลำลูกกาคลองสิบสี่เขตตำบลชุมพลอำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายกซึ่งจุดเกิดเหตุชาวบ้านบอกว่าไม่มีไฟส่องสว่างและสัญญาณไฟจราจรจึงทำให้เกิดอุบัติเหตุขึ้นบ่อยครั้งที่ผ่านมาได้ประสานงานไปยังองค์การบริหารส่วนตำบลชุมพลแต่ก็ยังไม่ได้รับการแก้ไข
ไฟสัญญาณทางถนนไม่มีเลย ที่ว่าทำให้รถรถเบาฮะไม่มีเลย ทางนู้นก็มาอย่างแรง ทางนี้ก็มาอย่างแรงครับ เราจะเลี้ยวเข้าบ้านนี่เลี้ยวลำบากครับ
คือคนในชุมชนเนี่ยเยอะ พี่กรุงเนี่ยมันเยอะมากเพราะมันมีโรงเรียนด้วยไง มันอ่าเป็นโรงเรียนสอนศาสนาด้วยแล้วรถมาไม่มีการเบาเลยเนี่ย
ดาบตำรวจชัยยาสร้างการนอกเจ้าหน้าที่ตำรวจสายตรวจประจำตำบลพระอาจารย์บอกว่าถนนสายนี้จะมีผู้ใช้เส้นทางจำนวนมากซึ่งจะเป็นทั้งรถบรรทุกรถบัสและรถส่วนตัวโดยเป็นเส้นทางที่สามารถเชื่อมไปยังจังหวัดปทุมธานีจังหวัดนครนายกและจังหวัดฉะเชิงเทราจึงมีผู้ใช้เส้นทางเฉลี่ยแล้ว สองพัน คันต่อวันประกอบกับบริเวณสามแยกถนนลำลูกกายังไม่มีสัญญาณไฟจราจรและไฟส่องสว่างจึงเชื่อว่าเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุขึ้นบ่อยครั้งเฉลี่ย สองถึงสาม ครั้งต่อสัปดาห์
แต่ตรงนี้ที่เห็นอยู่นะครับ คือรถเก๋งวิ่งลงมาจาก คลองสิบสี่คือสะพานสิบสี่นะครับ แล้วรถปิกอัพวิ่งออกมาจากในคลองนะครับ แล้วมาประจบกันที่นี่คือชนกันตรงนี้นะครับ แล้วทำให้รถรถปิกอัพคันนั้นอ่ะลงไปตรงนี้ แล้วรถเก๋งก็เข้าไปเฉี่ยวชนเพิงขายของของบ้านนี้นะครับ เสียหาย
จากปัญหาที่ยังไม่ได้รับการแก้ไขชาวบ้านจึงได้รวมตัวกันร้องทุกข์ผ่านมายังทีมงานรายการสถานีประชาชนให้ช่วยเร่งประสานผู้เกี่ยวข้องเนื่องจากบริเวณนี้เป็นจุดผ่านเข้าออกของทุกคนในชุมชนโดยเฉพาะในช่วงเช้าและเย็นที่จะมีชาวบ้านออกมาใช้เส้นทางจำนวนมาก ด้านนายสนองอาลีอุสมานรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลชุมพลบอกว่าบริเวณดังกล่าวเป็นเส้นทางร่วมซึ่งเป็นสามแยกมีสองหน่วยงานที่รับผิดชอบคือกรมทางหลวงรับผิดชอบเส้นทางหลักและกรมทางหลวงชนบทรับผิดชอบเส้นทางรองที่จะมุ่งหน้าไปยังถนนรังสิตนครนายกและขณะนี้ได้มีการประสานไปยังทั้งสองหน่วยงานแล้ว
อ่ามันเป็นสองส่วน คือส่วนนู้นเป็นทางหลวง ชนบท คือทางนี้เป็นทางหลวงแผ่นดินอ่าคือเป็นเป็นสองสาย คือการทำงานสองอันเนี่ยมันจะต้องแมทกันหมายถึงว่าต้องสัมพันธ์กัน
ทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสามสามหนึ่งสองหรือที่ชาวบ้านเรียกว่าถนนลำลูกกาเริ่มจากแยกทูปะเตมีถึงคลองสิบหกรวมระยะทางประมาณสามสิบเก้ากิโลเมตรมีการแบ่งถนนออกเป็นสามช่วงช่วงแรกเป็นถนนคอนกรีตระยะทางประมาณสิบหกกิโลเมตรแบ่งช่องทางการจราจรเป็นสี่ช่องทางมีเกาะกลางถนนส่วนช่วงที่สองเป็นถนนลาดยางระยะทางประมาณสิบห้ากิโลเมตรไม่มีเกาะกลางถนนแบ่งช่องทางการจราจรเป็นสี่ช่องทางส่วนช่วงสุดท้ายระยะทางประมาณเก้ากิโลเมตรก่อนมุ่งหน้าเข้าถนนรังสิตนครนายกมีการบีบช่องทางการจราจรเหลือสองช่องทางเท่านั้นซึ่งไม่มีเกาะกลางถนนรวมทั้งสัญญาณไฟและไฟส่องสว่างโดยจุดนี้ถือเป็นสามแยกวัดใจที่อาจเกิดความสูญเสียขึ้นได้ทุกวินาที
ค่ะท่านผู้ชมคะเรื่องนี้นะคะเราจะมาพูดคุยกับตัวแทนของชาวบ้านสองท่านด้วยกันท่านแรกนะคะเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่เจ็ดค่ะผู้ใหญ่ไพโรจน์นุหมุดหวังนะคะท่านที่สองนะก็คือคุณลุงสมบัติเจ๊มัดนะคะสวัสดีทั้งสองท่านค่ะสวัสดีค่ะอ่าละนะคะเดี๋ยวถามในส่วนของผู้ใหญ่บ้านก่อนเลยนะคะว่าปัญหานี่เห็นบอกว่าโอ้โหเป็นหลายปีแล้วใช่ไหมคะ
ครับ
ก่อนหน้านี้เราเคยร้องเรียนไปที่ไหนไหมคะผู้ใหญ่
ผมได้พูดเป็นวาจากับทางองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับ
ขอบอกกันด้วยวาจา
ครับครับ
ค่ะแล้วทางอบตท่านช่วยยังไงไหม
เขาเคยประสานไปแล้วก็ ยังไม่ได้มาทำครับ
ประสานไปที่ไหนบ้างคะ
เขาบอกว่าเขาประสานไปทางกรมทางหลวงชนบทนะครับนี่มันอยู่ระหว่าง สองกรณีครับมันขึ้นกับกรมทางหลวงด้วยทางหลวงชนบทด้วย ก็ไม่รู้หน่วยงานไหนจะมาทำ
อืม ค่ะแต่ขอสักหน่วยงานเถอะ
ครับ ครับ
<laughs> นะเป็นเป็นพื้นที่ที่มีสองหน่วยงานดูแลอยู่นะคะ
ครับ ตรงผมมันสี่จังหวัดรอยต่อ
โอ้โหความจริงจุดนี้ถือว่าเป็นจุดสำคัญนะ
สำคัญครับ
ควรจะให้ปลอดภัยเพราะใครก็ต้องผ่านนะมันเป็นทางทางผ่านที่สำคัญคราวนี้ถามในส่วนของคุณลุงสมบัตินะคะเห็นบอกว่าเส้นทางนี้เคยเกิดอุบัติเหตุอยู่บ้างใช่ไหมคะ
ครับ
หลายครั้งครับ
หลายครั้งความถี่นี่แค่ไหนเอาถ้าเดือนหนึ่งนะลุงเดือนหนึ่งต้องเกิดอย่างน้อยกี่ครั้ง
เดือนหนึ่งประมาณสองครั้งครับ
โอ้โหเดือนหนึ่งสองครั้งก็ถือว่าเยอะนะ
คือมีเฉี่ยวมีชนเต็มที่มีบาดเจ็บ
อ๋อ
คือมันมีหลายกรณีที่หนักเบาไม่เท่ากัน
ต้องมีทุกเดือน
ครับผม
แล้วแล้วสาเหตุที่ชนที่เฉี่ยวกันส่วนมากเป็นเพราะ
คือ คือตรงนั้นมันเป็นสามแยกครับแล้วก็ไม่มีสัญญาณใดๆเลย
อืมคือไม่รู้ว่าใครจะไปใครจะมาใครจะจอดให้กันก็ไม่รู้
ครับผมครับผมแม้แต่กระทั่งเส้นถนนก็ไม่มีเส้นตีว่าให้ชะลอให้อะไรไม่มีเลย
ก็วัดใจกัน
วัดใจกันครับ
โอ้โห
ทีนี้พอวัดและต่างคนต่างมาแรงไม่เรียกว่าใคร
ค่ะ
วัดเรียกว่าใจถึงด้วยกันทั้งสองฝ่ายทั้งสามฝ่ายอ่ะต่างต่าง
ค่ะก็มีคนเจ็บคนตายแน่ละนะถ้าเกิดใจถึงกันทั้งคู่นะคะ
ครับผมครับผม ครับผม
อือ
คือยิ่งกลางคืนด้วยยิ่งยิ่งมืดใหญ่
ค่ะ
ยิ่งมืดมองได้ไม่เห็นเลย
โอ้โห
และและในซอยนั้นน่ะมันเป็นชุมชน
ค่ะ
เกาะไผ่มีมีบ้านเยอะมีคนใช้เยอะ เป็นโรงเรียนสอนศาสนา
อืม ค่ะ
ทั้งสองฝั่ง
ค่ะ
คือเช้าเนี่ยจะต้องมีรถมารับนักเรียนไปโรงเรียนไทย
โอ้โห
เย็นก็มีรถตู้เข้ามาสามสี่คันมารับนักเรียนออกไป
ค่ะ
และพร้อมทั้งโรงเรียนไทยโรงเรียนสอนศาสนาอิสลามด้วย
ค่ะโรงเรียนปอเนาะเราเนาะ
ครับผมครับ
อืมเดี๋ยวเรื่องนี้บอกว่ามีตัวแทนชาวบ้านเราที่มาวันนี้มีคนหนึ่งเคยประสบอุบัติเหตุด้วย
เคยครับ
พี่วิชัยใช่ไหม
ครับผม
ตอนนั้นอุบัติเหตุเป็นยังไงรถอะไรชนกับรถอะไรคะ
ครับผมขับรถปิกอัพนะครับอ่ามาจากคลองสิบหกนะครับมุ่งหน้าอ่ากลับบ้านคลองสิบสองนะครับ
อืม ค่ะ
อ่า อ่าช่วงเวลาประมาณห้าทุ่มเศษๆนะครับ
ค่ะ
เมื่อขับมาถึงสามแยกนะครับก็ ผมขับมาทางหลวงแผ่นดินนะครับทางเส้นหลักนะครับก็มีรถมาพุ่งชนด้านข้างตรงประตูคนขับนะครับ
อย่างนี้เลยเหรอคะหมายถึงว่าเขาชนกลางลำรถเราเลยเหรอคะ
จากนั้น ครับผม ครับ จากนั้นก็อ่าผมก็สลบไม่ไม่ทราบเหตุการณ์ต่อไปนะครับ
โอ้โหเสียหายทั้งทั้ง
ครับเหตุเกิดเมื่ออ่าเดือนวันที่แปดคืนวันที่แปดเดือนธันวาที่ผ่านมาเนี่ยครับ
โอ้ยเดือนกว่าๆนี่เองแต่ว่าปลอดภัย
ครับผม ครับ
ไม่ไม่บาดเจ็บใดๆนะคะ
ก็อ่า อ่ามีบาดแผลนะครับด้านหน้าด้านขวานะครับแล้วก็ เลือดซึมในสมองแล้วก็มีอาการสมองบวมนะครับก็รักษาตัวอยู่อ่า
อืม
หมอให้พักรักษาตัวอยู่ประมาณสามสิบวันนะครับก็เพิ่งเริ่มมาทำงานได้นะครับ
อ๋อค่ะค่ะโอ้ขอบคุณมากอุตส่าห์มาวันนี้ด้วยนะ
ครับ ครับผม
แสดงว่าคืนนั้นคือพี่วิชัยขับรถมาเราเป็นทางหลักเราก็คิดว่าปกติ
ครับ ครับ
คนทางหลักต้องได้ทางทางรองต้องรอดูก่อนว่ามีรถหรือไม่ถ้าถ้าโดยปกติลักษณะของการขับรถอะเนาะ
ครับผม ครับ
ทางรองมันต้องรอทางหลักแต่วันนั้นทางรองไม่รอทางหลัก
ครับแล้วก็
ทางรองก็ใจถึง
มืดมากครับก็ไม่เห็นนะครับไม่เห็นว่าอ่าทางรองก็ไม่เห็นว่า ไม่เห็นไม่ไม่ผมก็ไม่เห็นว่าเขามานะครับเพราะตรงนั้นจะมีอ่าบ้านแล้วก็ต้นไม้ในมุมที่ผมมาเนี่ยจะมีอ่า
เรามา อืม
บ้านแล้วก็ต้นไม้บังรถที่มาด้านทางรองนะครับผมจะมอง
เดี๋ยวดูก่อนตรงไหนนะคะ สามแยกถนนลำลูกกาทางหลวงสามสามหนึ่งสอง
ครับ ครับ
ระหว่างคลองสิบสี่กับคลองสิบห้า
ใช่ครับ
ถ้าไม่ซ่อมดิฉันไม่ไปนะเนี่ย <laughs> เพราะดิฉันขับรถไม่เก่งด้วยไม่ใช่นะแต่เราต้องการให้ซ่อมเราต้องการให้ซ่อมนะคะ
ครับมืดมากครับ
วันนี้ค่ะท่านผู้ชมคะเราประสานงานไปที่ท่านรองผู้อำนวยการฝ่ายวิศวกรรมนะคะของทางกรมทางหลวงนะคะก็คือท่านโสพลสังแป้นพร้อมอยู่ในสายแล้วค่ะสวัสดีค่ะท่านรองผอ.โสพลคะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะในส่วนของสำนักงานบำรุงทางของเราที่นครนายกทราบปัญหานี้บ้างไหมคะท่านคะ
ครับในส่วนของสำนักงานบำรุงทางนครนายกเนี่ยนะครับ
ค่ะ
คือเราเราได้ทราบปัญหาตรงนี้เมื่อเมื่อเมื่อเช้านะครับแต่ว่าในของการแก้ปัญหานะครับเราก็ไม่ได้นิ่งเฉยครับในส่วนของแยกใหญ่ๆครับเราเรามีมาตรฐานในการติดตั้งป้ายจราจรหรือว่าสัญญาณไฟนะครับแต่เนื่องจากว่าป้ายนี้ในแยกนี้นะครับเป็นแยกที่ตัดนะฮะเป็นลักษณะไม่ใช่สามแยกครับเป็นลักษณะเป็นสี่แยกนะครับเป็นลักษณะทางทางหลักเนี่ยเป็นของกรมทางหลวงนะครับคือสายสามสามหนึ่งสองครับส่วนทางรองนะฮะเป็นเป็นของทางหลวงชนบทคือนยสามศูนย์ศูนย์หกครับซึ่งเป็นรับผิดชอบของทางหลวงชนบทจังหวัดนครนายกนะครับ
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะก็ร่วมกัน
ซึ่งตรงนี้นี่เองนะครับครับผมเมื่อเช้านะฮะก็ได้เข้าไปตรวจพื้นที่นะครับกับท่านผอ.แล้วก็เจ้าหน้าที่ของสำนักทางนครนายกนะครับก็ไปตรวจสอบว่าบริเวณนี้นะครับว่าจุดที่ที่ร้องเรียนหรือว่าจุดที่มีปัญหาเนี่ยเราจะแก้ไขเบื้องต้นอย่างไรนะครับโดยวันนี้นะครับขณะนี้นะครับได้ส่งเจ้าหน้าที่นะครับไปติดตั้งสัญญาณไฟกระพริบเพื่อให้อย่างน้อยให้พี่น้องประชาชนบริเวณนั้นได้คลายความวิตกกังวลก่อนนะครับเบื้องต้นก่อนนะครับแต่ในส่วนของ
ค่ะ ค่ะ ตอนนี้ไปติดหรือยังคะท่านคะ
ตอนนี้กำลังติดอยู่เลยครับ
อ่ากำลังติดอยู่เลยนะไฟกระพริบ
หากำลังติดอยู่เลยครับเพื่อเพื่อ
ดีค่ะ
เบื้องต้นก่อนนะครับแต่ในส่วนของถาวรนะครับก็จะดำเนินการแก้ไขปัญหาในเรื่องของไฟฟ้าแสงสว่างก็ดีหรือว่าป้ายสัญญาณไฟก็ดีนะครับและในส่วน
ค่ะขออนุญาตถามนิดหนึ่งได้ไหมคะท่าน
ครับผมครับครับผม
นะคะเรื่องของไฟฟ้าแสงสว่างที่จะเป็นการถาวรที่ว่าเนี่ยหมายถึงเราจะติดตั้งเสาไฟฟ้าให้ใช่ไหมคะ
ครับผม ครับผมครับคืออย่างนี้ครับคือบริเวณนี้จะมีโครงการใหญ่ครับซึ่งเป็นโครงการแก้ไขปัญหาอุทกภัยเร่งด่วนของกรมทางหลวงเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ซึ่งก็ประมาณสองร้อย สองร้อยล้านบาทนะครับซึ่งคาดว่านะครับประมาณเดือนหน้าครับจะเป็นสัญญานะครับก็ก็จะประสานงานว่าบริเวณดังกล่าวเนี่ยจะให้ติดตั้งไฟไฟฟ้าแสงสว่างรวมทั้งป้ายต่างๆเนี่ยครับ ครับในในส่วนของทางหลวงชนบทเองนะครับเมื่อเช้านี้ก็ประสานงานกับท่านผอ.ชัยสิทธิ์นะครับซึ่งดูแลบริเวณนี้อยู่นะครับ
อืมค่ะ ค่ะท่านอยู่ในสายพอดี
ก็เราเราไม่ได้แยกกันว่า ครับไม่ได้แยกกันว่าใครจะรับผิดชอบแต่ว่าเราเราเราคุยกันว่าเออเราจะมาร่วมกันแก้ปัญหาอย่างไรนะครับก็จะได้ได้
ค่ะ อย่างนี้ดีกว่า
ครับผมครับ
ขออนุญาตนะคะท่านรองโสพลนะยังตกลงกันไม่ได้ว่าใครจะรับผิดชอบใช่ไหมเดี๋ยวคุยกันเลยดีกว่าค่ะจะได้ให้ชาวบ้านเขารู้ชัดเจนว่าตกลงใครจะเป็นเจ้าภาพนะใครจะเป็นประธานใครจะเป็นรองประธานก็จะได้ว่ากันถูกกันนะฮะเชิญเลยค่ะท่านผอ.ชัยสิทธิ์นิยมราชผู้อำนวยการสำนักงานทางหลวงชนบทจังหวัดนครนายกนะคะท่านผอ.ชัยสิทธิ์คะสวัสดีค่ะ
ครับผมครับ อ๋อครับผมครับครับ
สวัสดีครับ คุณนนท์มาครับ
ค่ะท่านผอ.คะคือณวันนี้ก็คือทางกรมทางหลวงเนี่ยไปติดตั้งไฟกระพริบให้ก่อนแล้วนะคะทางกรมทางหลวงชนบทล่ะคะเราจะเข้าไปดำเนินการยังไงบ้างคะท่านคะ
ครับ อ๋อพรุ่งนี้เราจะไปติดตั้งไฟกระพริบสามดวงนะครับ
ติดเพิ่มอีกนอกเหนือจากทางกรมทางหลวงเขาติดแล้วหนึ่งจุด
สาม การ
เราจะไปติดเพิ่มอีกสามจุด
ของ ของผมเนี่ยก็จะติดในในสายทางสายนยนี้สายนย สามศูนย์ศูนย์หกนะฮะ
อ๋อ ค่ะดี
เราจะติดในทางทางรองของเรานะครับ
ค่ะ ดีค่ะแล้วเรื่องของป้ายเตือนล่ะคะของทางท่านผอ.ชัยสิทธิ์จะพอเมตตาไปติดให้ชาวบ้านได้เมื่อไหร่คะท่านครับป้ายเตือนนะคะ
เอ่อก็ประมาณประมาณเอ่อไม่เกินอาทิตย์ครับ
ไม่เกินอาทิตย์นี้นะก็วันอาทิตย์ที่ยี่สิบเห็นแน่นอนนะคะ
ครับ ครับผม
ขอแสงสว่างได้ได้
ค่ะแล้วท่านผอ.ชัยสิทธิ์คะจะเมตตาแสงสว่างสักนิดหนึ่งได้ไหมคะเพราะว่ากลางคืนถ้ามีป้ายแต่ไม่มีแสงสว่างมันก็มองไม่ค่อยเห็นป้ายนะคะ
เอ่อคือเรื่องเรื่องเรื่องไฟฟ้าแสงสว่างเนี่ยเราได้ส่งเจ้าหน้าที่ออกไปสำรวจเมื่อเมื่อเดือนธันวาแล้วนะฮะแล้วตอนนี้เรากำลังจะ
ค่ะ ค่ะ
ขอสนับสนุนไปที่กรมทางหลวงชนบทนะฮะ
ค่ะแต่ไม่รู้ว่าได้ไหมใช่ไหมคะหรือว่าได้แน่นอนคะ
ก็ก็ก็น่าจะได้เพราะว่าเพราะว่าทางกรมเองเนี่ยท่านก็เมตตาท่านสั่งไปสั่งสั่งให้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 เรารีบสำรวจครับ
ค่ะโดยปกติถ้าหากว่าส่งเรื่องไปที่ส่วนกลางของกรมทางหลวงชนบทแล้วนะคะภายภายในสัปดาห์นี้เดือนนี้ใช่ไหมคะท่าน
ครับ เออก็เอออันนี้คงคงคงต้องตั้งตั้งให้ขอตั้งงบนะครับ
ค่ะระยะเวลาหลังจากตั้งงบ
อาจจะ อาจจะ อาจจะสองเดือนสามเดือนอะไรอย่างเงี้ยแต่แต่แต่ผมก็จะ
ขอให้ไว
อืม
ติดตาม
หน่อยครับ
ค่ะ
เร่งรัดครับ
เพราะอุบัติเหตุเกิดบ่อยครับ
ค่ะ เราเข้าใจนะคะยิ่งเร็วก็ยิ่ง
ครับผม
ครับ
ปลอดภัยกันมากขึ้นนะคะแต่ว่าในความเป็นไปได้ถ้าหากว่าทางกรมทางหลวงชนบทจะทำไฟฟ้าส่องสว่างก็ต้องทำในเส้นทางที่อยู่ในความ
ครับผม
ของของทาง
ดูแลของกรมทางหลวงชนบทถูกต้องไหมคะ
ถูกต้องครับ
อ่าคราวนี้ต้องกลับไปที่ท่านรองโสพลนะรองโสพลจากกรมทางหลวงแล้วกรมทางหลวงที่บอกว่าเดี๋ยวรองงบประมาณอีกประมาณสองร้อยล้านบาทซึ่งเป็นงบก้อนเดียวกับป้องกันภัยน้ำท่วมที่ว่านะคะจะมีการเซ็นสัญญาในในในเดือนหน้านี้ใช่ไหมคะท่าน
ครับผมครับ ครับผมครับ ครับผมคาดว่าในในเดือนหน้าเนี่ยนะครับ
ในเดือนหน้านี้พอเซ็นสัญญาปุ๊บกระบวนการติดตั้งเสาไฟฟ้าในจุดนี้นะฮะในจุดแยกนี้น่าจะอยู่ในช่วงไหนของสัญญาที่เขาจะลงมือทำให้คะท่านตอนต้นของสัญญาเลยไหมจะได้เห็นกันในก่อนครึ่งปีนี้ไหมหรือว่าก็ต้องรอท้ายๆจนเขาทำโครงการใหญ่เสร็จแล้วค่อยเลี้ยวกลับมาทำไฟให้เราคะท่าน
ครับ ครับในในเบื้องต้นไอโครงการนี้นะครับระยะเวลาประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบวันนะครับระยะแรกก็เป็นงานขยายทางก่อนนะครับในการติดตั้งไฟเนี่ยก็ต้องเป็นระยะที่เราขยายทางเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าในเบื้องต้นเนี่ยครับก็คงจะเป็นเรื่องของป้ายจราจรนะครับแล้วก็ไฟกระพริบสัญญาณไฟต่างๆนะครับเอาไปลงก่อนนะครับเพราะว่าก็คงต้องต้องดูเรื่องเรื่องระยะเวลาก่อนนะฮะส่วนที่ว่าความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนนะครับผมผมอยากนำเรียนนี้ว่านะครับว่าในในเราเนี่ยได้ได้ประสานกับทางจังหวัดนะครับออกโครงการเยี่ยมประชาชนต่างๆนะครับก็พี่น้องประชาชนก็ก็ต้องขออภัยท่านพี่น้องประชาชนที่ไปที่สถานีนะครับว่าเสียเวลานะครับเสียเวลาไปที่สถานีนะครับของเรานะครับเราเรามีเจ้าหน้าที่ครับซึ่งเป็นหมวดการทางนะฮะอยู่ในพื้นที่นะครับรถเหลืองๆนะครับรถสีเหลืองรถกระบะรถแฟลตเบดต่างๆนะครับถ้าถ้าเกิดเจอหรือว่าได้รับความเดือดร้อนโบกเลยนะครับโบกเรียกเลยนะครับหรือว่าจะจะใช้โทรศัพท์ก็ได้ครับสายด่วนนะครับสายด่วนของกรมทางหลวงก็ได้ครับหนึ่งหนึ่งเก้าสามหรือว่าหนึ่งห้าแปดหกก็ได้นะครับสามารถที่จะโบกเรียกหรือว่าโทรศัพท์เข้ามาที่ส่วนกลางหรือว่าอีกอีกเบอร์นึงครับเบอร์ของสำนักงานทางนครเองนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ เข้าใจ ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ก็ก็ฝากฝากเดี๋ยวสักนิดนึงครับเพื่อเพื่อให้ไม่ไม่เสียเวลาครับอ่าศูนย์สามเจ็ดครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับสามสามห้า
คือเป็นสิบปีแล้ว
ขอขออภัยอะไรนะคะ
ครับแล้วก็สองแปดแปดครับ
ค่ะสองแปดแปด
ครับครับผมสามารถที่จะจะร้องเรียนหรือว่าโทรเข้ามาแนะนำอะไรต่างๆได้นะครับเพราะว่าไม่อยากให้พี่น้องประชาชนต้องเสียเวลาในการเดินทางนะครับ
ค่ะ ค่ะไม่เป็นไร
ในในพื้นที่ของกรมทางหลวงเราจะมีเจ้าหน้าที่ที่ดูแลเส้นทางอยู่แล้วนะครับสามารถที่จะโบกโบกเอ่อเรียกให้จอดแล้วก็ฝากจดหมายหรือจะขอเบอร์โทรศัพท์โทรเข้ามาที่ส่วนกลางหรือในในส่วนของสำนักงานการขนส่งได้เลยจะได้เข้าไปแก้ปัญหาได้ได้โดยตรง
ค่ะ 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 ค่ะดีค่ะเอาเป็นว่าอย่างนี้ละกันดิฉันขออนุญาตสรุปทั้งสองท่านเลยทั้งท่านรองผอ.โสพลของกรมทางหลวง
ครับ ครับครับเอ่อคุณคุณออนมานครับ
ค่ะเชิญค่ะ
คุณออนมาครับทางหลวงชนบทนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เอ่อคือคือสำหรับของของเราเนี่ยนะฮะของทางหลวงชนบทเนี่ย ฮัลโหล
ค่ะ ค่ะ
เอ่อของเรานะทางหลวงชนบทเนี่ยจะมีอาสาสมัครอสทชเนี่ยเฉพาะเส้นนี้อยู่ในพื้นที่ร้อยร้อยหกสิบกว่าคนนะฮะซึ่งจะจะ
อืม
รับเรื่องราวร้องทุกข์จากพ่อแม่พี่น้องในประชาชนเอ่อประชาชนที่ที่องครักษ์เอ่อเอ่อที่ชุมพลแล้วก็บึงสารนะฮะของเรามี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 อยู่ในในพื้นที่อยู่แล้วเมื่อเขารับข้อมูลข่าวสารจากเราเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เขาก็จะแจ้งมาที่เราอีกอีกอีก ครั้งหนึ่งเราก็จะรีบลงไปครับเพราะว่ามีมีมีอยู่แล้วครับ
ค่ะ ดีค่ะงั้นดิฉันสรุปอย่างนี้แล้วกันนะคะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของอาสาสมัครของกรมทางหลวงชนบทก็ดีหรือว่าเจ้าหน้าที่สายด่วนเจ้าหน้าที่ที่ออกตรวจเส้นทางของกรมทางหลวงก็ตามนะคะถ้าหากว่าท่านพี่น้องประชาชนพบเห็นก็สามารถแจ้งขอความช่วยเหลือได้เลยนะคะแต่ถ้าไม่มีประชาชนพบเห็นแต่ท่านรู้ข่าวว่ามีปัญหาอย่างนี้ท่านก็สามารถยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือโดยไม่จำเป็นต้องมี คนมาร้องเรียนก็ได้ถูกไหมคะเอาละดีแล้วค่ะฉะนั้นดิฉันสรุปนะคะคือมาวันนี้ต้องให้ได้เหตุผลที่ชาวบ้านเราเข้าใจแล้วก็ชัดเจนตรงกันว่าวันนี้กรมทางหลวงติดไฟกระพริบให้แล้วหนึ่งจุดใช่ไหมคะท่าน
สองจุดครับสองจุดในส่วนของทางหลวงครับครับผม
สองจุดนะ ค่ะแล้วป้ายจะติดให้เสร็จภายในเมื่อไหร่ครับป้ายเตือนภัยของกรมทางหลวงอะค่ะ
ของกรมทางหลวงนะครับพรุ่งนี้ครับแต่แต่เข้าดำเนินการนะครับในส่วนของป้ายตรงทางแยกนะครับครับผมครับ
กี่ป้ายคะท่านคะ ค่ะ ประมาณกี่ป้ายคะท่านคะ
ตรงนั้นจะเป็นเนื่องจากว่าเป็นสี่แยกนะครับตรงนั้นนะครับไม่ไม่ใช่เป็นสามแยกครับก็จะติดในในส่วนของทางที่เข้าไปในในหมู่บ้านตรงทางคอนกรีตตรงนั้นนะครับแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
จะติดหนึ่งป้ายครับแล้วก็เป็นป้ายเขาเรียกว่าป้ายบาริเคดนะครับแล้วก็เมื่อเช้านี้ก็ได้ได้เจอเจอกับท่านท่านผอท่านผู้ใหญ่ไพโรจน์นะครับเห็นว่าขอให้ติดตรงบริเวณสุเหร่าอีก
ค่ะ ค่ะ
ปากทางเข้า
หนึ่งป้ายนะครับก็ตอนนี้กำลังดำเนินการก็คาดว่าพรุ่งนี้นะครับจะเข้าไปติดให้ด้วยนะครับ
ดี ค่ะ ได้ค่ะเป็นสองป้ายนะคะส่วนกรมทางหลวงชนบทก็ภายในวันอาทิตย์นี้จะติดไฟกระพริบให้ด้วยแล้วก็จะติดป้ายให้ด้วยนะคะ
ครับ ครับ
แต่สิ่งที่ชาวบ้านอยากได้มากที่สุดก็คือเสาไฟนะคะเรามาดูกันว่าสองหน่วยงานใครจะติดก่อนกันนะคะของกรมทางหลวงชนบทบอกว่าภายในเดือนมีนาคมน่าจะได้
ครับ เส้นก็น่าตีครับถนนเส้นห้ามแซง
นะคะ ค่ะส่วนคุณท่านรองโสพลก็บอกว่าของท่านรองโสพลนี่เป็นงบก้อนใหญ่ต้องทำถนนเปิดทางเสร็จแล้วเสาไฟค่อยมานะคะเราจะรอดูยังไงก็ภายในปีนี้ได้เห็นนะคะฝากทั้งท่านผอท่านรองผอนะคะถ้าเกิดคืบหน้ายังไงแจ้งแจ้งกลับมาด้วยทางรายการพร้อมที่จะนำเสนอแล้วก็
ครับ
ฝากพวกเราชาวบ้านทุกคน
คุณออนมาครับ
ถ่ายรูปมาส่งมาได้นะคะ
ครับคุณออนมาครับ
ค่ะ ค่ะเชิญค่ะ
ฝากข่าวเพิ่มเติมนะฮะ
ค่ะ
เออสำหรับปีนี้นะช่วงต้นสายนะครับ
ค่ะ
เออเราได้งบมาอีกยี่สิบหกล้านนะกรมทางหลวงชนบทเนี่ยจะทำปะต้นสายให้ห้ากิโลนะครับรีไซเคิลนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เอ่อตอนนี้กำลังจะเปิดประมูลนะครับ
ค่ะ
เอ่อบอกข่าวท่านพี่น้องครับ
ยินดี ค่ะขอถนนที่มีไฟมาพร้อมเลยนะคะจะได้ขอทีเดียว
อ่าอ่าอ่า
นะคะ ช่วยกันช่วยกันจะได้ไป
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องต้องดูครับว่าว่ามันมันมันเอ่อมันมันจะได้พร้อมหรือเปล่าครับเดี๋ยวประสานผู้ใหญ่อีกทีหนึ่งครับ
นะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะถ้าไม่ได้พร้อมสถานีประชาชนยินดีต้อนรับชาวบ้านมาแจ้งอีกก็ได้
มาแน่นอน
นะคะเดี๋ยวเราติดต่อให้ขอบพระคุณทั้งท่านรผและท่านผอมากๆเลยนะคะ
ครับ ครับผมครับขอบพระคุณครับยินดี
ขอบพระคุณอย่างสูงค่ะที่เมตตาค่ะก็ฝากพวกเราชาวบ้านนะเดี๋ยวลองดูนะคะนี่ก็เห็นผลแน่นอนภายในที่นี้ต้องมีอะไรเปลี่ยนแปลงภายในสามเดือนก็น่าจะได้เสาไฟจากทางหลวงชนบทก่อนเสาไฟพร้อมไฟและส่องสว่างด้วยนะคะอย่าเพิ่งไปแต่เสานะคะช่วยกันขอบคุณทั้งสองท่านมากนะคะขอบพระคุณค่ะ
ครับสวัสดี
เอาละค่ะทุกปัญหามีทางออกใช้เวลานิดหนึ่งบ้างเราก็รอได้นะคะเดี๋ยวช่วงนี้เราพักฟังข่าว สิบห้านาฬิกากันก่อนเลยเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพบในช่วงของสถานีมีดีมาบอกค่ะ
ทันข่าวเวลา สิบห้านาฬิกานะครับ กสทช.เตรียมจะประมูลทีวีดิจิตอลนะครับและประมูลคลื่นโทรศัพท์ สี่จี ภายในปีนี้ครับเพื่อขยายการรองรับความต้องการของประชาชนพร้อมที่จะมีการเน้นกลไกการคุ้มครองผู้บริโภคให้มากขึ้นด้วยครับ